สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของ Future Simple นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัว Future Simple เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ tense มีทั้งหมดกี่ tense นักเรียนจำได้ไหมคะอ่ะมาดูกันนะคะอ่านี่นะคะเป็นตาราง tense ที่เรา ควรรู้จักในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามภาคหรือว่าสามส่วน ซึ่งนั้นก็ได้แก่ past present future ซึ่งนักเรียนได้เคยเรียนรู้มาแล้ว past ก็คือเหตุการณ์ในอดีต เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ส่วน present ก็เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน ส่วน future future ก็เป็นเหตุการณ์ในอนาคตก็คือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วแต่ละส่วนมันก็จะแบ่งเป็นสี่ สี่ภาคอีกนะคะสี่ สี่ส่วนอีก ได้แก่ sim อันนี้ก็คือ simple อันที่สอง continue แล้วก็ perfect แล้วก็ perfect continue ส่วนในตารางทั้งหมดที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นโครงสร้างของประโยคแต่ละประโยค ซึ่งเราได้เรียนผ่าน past simple มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ present simple มาแล้วอ่าทีนี้ก่อนที่จะมาเรียน future simple เราไปดูกันนะคะว่าเอ่อเอ่อเราไปทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เราเรียนมาเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูกันค่ะอ่ะอันแรกนะคะ present simple present simple นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ present simple เมื่อกี้คุณครูก็บอกแล้วก็คือเหตุการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็ส่วน simple ก็คือเหตุการณ์ปกตินะคะดูนะคะโครงสร้างประโยค S S ก็คือ subject หรือประธานนั่นเองนะคะ แล้วก็บวกด้วย V หนึ่ง V ก็คือ verb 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 ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำกริยาปกตินั่นเองนะคะทีนี้ดูนะคะ ก็บอกว่าใช้พูดถึงความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน หรือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ อย่างเช่น Durian is the king of fruits. Durian is the king of fruits. เขาบอกว่าทุเรียนเป็นราชาแห่งผลไม้เป็นคำพูดที่บอกเฉยๆบอกโดยไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะอ่าซึ่งอันนี้นักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วอ่าต่อไปนะคะเขาบอกว่าใช้พูดถึงเหตุการณ์หรือนิสัยที่กระทำขึ้นบ่อยๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะอ่าดูตัวอย่างประโยค I walk to school every day. I walk to school every day. ฉันเดินไปโรงเรียนทุกวัน อันนี้ก็คือบอกเล่าเหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นทุกวันนะคะอันที่สามก็บอกว่า ใช้เพื่อให้คำแนะนำหรือการบอกทิศทางก็เป็นคำพูดบอกเล่าเฉยๆนะปกตินะคะอ่าดูนะคะ Turn off the television before going to bed. ปิดทีวีก่อนที่จะขึ้นนอนนะ อะไรประมาณอย่างนั้นก็เป็นคำพูดคำบอก ทีนี้เรื่องราวหรือว่าเนื้อหาลึกๆ นักเรียนก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคบอกเล่า เราจะใช้อะไรเข้ามาช่วยในประโยคอ่ะและถ้าประโยคนั้นประธานเป็น I you we they คำกริยาต้องทำยังไง he she it คำกริยาต้องทำยังไง อันนี้นักเรียนฟังตามที่ครูพูดแล้วก็ลองนึกนะคะ นึกถึงสิ่งที่เคยเรียนมาอ่ะเมื่อกี้ครูบอกว่า ถ้าเป็นประโยค ปฏิเสธหรือประโยคคำถาม เราจะมีคำอยู่คำหนึ่งเอามาแทนอ่านนึกเดี๋ยวครูจะเฉลยอ่านนึกนะคะคำคำนั้นก็คือ enter do หรือ does สองคำนี้ เราจะเอามาใช้ในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามโดยนักเรียนก็เรียนไปแล้วว่า do ใช้กับคำกริยา I you we they ส่วน does ก็ใช้กับคำกริยา he she it นะคะหวังว่าคงจำได้นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนเฉยๆนะคะอ่าต่อไป present simple แล้วก็จะสิ่งที่เราเรียนไปแล้วยากขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น อันนี้นะคะ past simple past simple หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะเหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วในอดีต โดยโครงสร้างก็คล้ายๆกับ present simple แต่เปลี่ยนแค่คำกริยาจากช่องที่หนึ่งเป็นช่องที่สองนะคะทีนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน I was a boy. I was a boy. ฉันเคยเป็นเด็กผู้ชาย Was นี่ก็เป็นคำกริยาช่องที่สองของ is am are หรือ verb to be นั่นเองนะคะ ฉันเคยเป็นเด็กผู้ชายอ่าต่อไป You play football last week. You played football last week. อ่า play นะคะ สังเกต play play เป็นช่องที่สองโดยการเติม ed นะคะอ่าไปดูกันต่อ We had dinner with my family yesterday. We had dinner with my family yesterday. อ่าประโยคนี้จะมีการบอกเวลานิดนึงว่าเกิดขึ้นเมื่อวาน ฉันกินอาหารค่ำกับครอบครัวของฉันนะคะ has ช่องที่สองโดยการเปลี่ยนรูปนะคะ จาก have หรือ has เป็นตัว d นะคะ เป็น has ตัว d อ่าคำต่อไป They won video game last night. They won video game last night. I won ตัวนี้นะคะ เป็นช่องที่สองของคำว่า win ที่แปลว่าชนะนั่นเอง สังเกตนะคะครูจะยกตัวอย่างคำที่เติม ed คำที่เปลี่ยนรูปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคำกริยาเป็นช่องที่สองสามารถแปลงได้หลายอย่างนะคะ อันนี้นักเรียนเรียนมาแล้วลองลองดูแล้วก็คิดตามนะคะประโยคต่อไป He drank coffee yesterday. He drank coffee yesterday. เขาดื่มกาแฟเมื่อวาน drank ก็เป็นช่องที่สองของ drink ที่แปลว่าดื่มนะคะอ่ะต่อไป She watched T V last night. She watched T V last night. เขาเอ่อหล่อนดูทีวีเมื่อคืน อันนี้ก็เติม ed ปกตินะคะ ต่อไป It ate some milk. It ate some milk. มันกินนมนะคะอ่าต่อไปนะคะ จริงๆ ตอนนี้น่าจะเป็น drink นะนม แต่ว่าอ่าเราจะให้ให้เห็นถึงคำว่ากินนะคะ กินช่องที่หนึ่ง is ช่องที่สองก็จะกลายเป็น ate แบบนี้นะคะอ่าต่อไปอ่า did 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 คืออะไร did คือตัวที่นำมาช่วยในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนั่นเอง ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นช่องที่สองของ do กับ does นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ จบ present simple จบ past simple ไปเรื่องหลักที่เรากำลังจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือ future simple นั่นเองนะคะ future simple นะคะ โครงสร้าง โครงสร้างก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ทีนี้เราจะมีคำหนึ่งเข้ามา นั่นก็คือคำว่า will นะคะ subject ก็ตัว s นะคะ ก็คือ subject นั่นเองนะคะ แล้วก็บวกด้วย will will นั่นก็คือเอ่อถ้าพูดง่ายๆความหมายก็คือจะแปลว่าจะนะคะ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งส่วนในที่ขีดนี้ก็คือส่วนขยายแต่ละประโยคเพื่อให้ประโยคนั้นมันสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิมนะคะอ่ะก็บอกว่าใช้คาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอ่ะก็คือประมาณว่าคิดอย่างนู้นคิดอย่างนี้ แต่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ยังไม่รู้นะคะอ่ะอย่างเช่นดูนะคะ I think you will win this game. I think you will win this game. อ่ะฉันคิดว่าคุณอ่ะน่าจะชนะเกมนะคะ ทีนี้ชนะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เป็นแค่การคาดเดาเฉยๆนะคะอ่ะประโยคต่อไป I hope you will help me. I hope you will help me. ฉันหวังว่า ฉันหวังว่านะคะแค่หวัง you will help me คุณจะช่วยฉัน แต่จะช่วยหรือเปล่าอันนี้เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปนะคะค่ะนักเรียนสังเกตนะคะคำที่เอามาบอกเราว่าเป็นการคาดเดาหรือว่าเอ่อพูดง่ายๆก็คือแบบความคิดอ่ะก็คือคำว่า think คำว่า hope นะคะ ถ้ามีคำเหล่านี้แสดงว่าเหตุการณ์นั้นไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ สังเกตง่ายๆนะคะอ่ะไปดูกันอีกนะคะ You will love this movie. You will love this movie. อ่ะคุณจะรักหนังเรื่องนี้ อันนี้คือเดาไปแล้วว่าถ้าได้ดูหนังเรื่องนี้ต้องชอบแน่ๆ แต่จะชอบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะคะอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อไป He will clean the car next week. He will clean the car next week. เขาจะล้างรถในอาทิตย์หน้า ซึ่งก็ไม่รู้จะล้างหรือไม่ล้างอีกนั่นแหละนะคะอ่ะต่อไป She will buy a bike next month. She will buy a bike. Sorry, he will buy a bike next month. อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอ่ะต่อไป I will send this letter to Jane. I will send this letter to Jane. ฉันจะส่งจดหมายหาเจน อันนี้ก็ไม่รู้อาจจะไม่ส่งก็ได้นะคะ แค่แค่คิดว่าจะส่งนะคะอ่ะต่อไปอ่ะต่อไปนะคะเขาบอกว่าใช้บอกการกระทำที่ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ ถ้าเป็นการวางแผนจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะคะ วางแผนกับไม่ได้วางแผนมันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นการตัดสินใจ เป็นการตัดสินใจณบัดนั้นนะคะ พูดปุ๊บก็คิดก็ทำเลยอ่ะอย่างเช่นนะคะ I will watch Shinjang tonight. I will watch Shinjang tonight. อ่ะฉันจะดูชินจังคืนนี้นะอะไรแบบนั้นนะคะอ่ะต่อไป I will go to school tomorrow. I will go to school tomorrow. ฉันจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ อันนี้อาจก็ไม่ได้วางแผนไว้ก็อยู่ๆก็พรุ่งนี้ฉันจะไปโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไป I will buy a coffee for you. นี่ฉันจะซื้อกาแฟไปให้คุณ ต่อไป It's cold. I will close the window. อยู่ดีๆ อากาศมันก็หนาวขึ้นมา ก็เลยบอกว่ามันหนาว ฉันจะปิดประตูนะอ่ะฉันจะปิดหน้าต่างนะ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะอ่ะต่อไป I will help you with your homework ก็อาจจะเหตุการณ์อาจจะดูเพื่อนแล้วทำการบ้านไม่ถูกแล้วอ่ะฉันจะช่วยนะ ฉันจะช่วยเธออ่าสอนการบ้านอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะก็บอกว่าใช้บอกคำมั่นสัญญาอ่าสัญญาจะทำอย่างงู้นจะทำอย่างนี้ แต่อาจจะทำหรือไม่ทำนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่าลองดูนะ I will love you only. ฉันจะรักเธอคนคนเดียว แต่เหตุการณ์ต่อไปก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้รักคนเดียวอาจจะมีคนนู้นคนนี้อาจจะเป็นแค่คำสัญญาไว้ก่อนนะคะอ่าอีกประโยคนึง I will never let you down. ฉันจะไม่ทิ้งคุณ ฉันจะไม่ทอดทิ้งคุณ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไว้อะไรประมาณอย่างนี้ แต่เหตุการณ์ในอนาคตเราก็ไม่รู้อาจจะทิ้งไว้อะไรก็อันนี้เป็นแค่คำมั่นสัญญาเฉยๆนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะ มาดูนะคะ บางครั้งนะคะ เราไม่เขียน will เต็มๆเราก็ใช้ตัวย่อง่ายๆนะคะ apostrophe แล้วก็ l สองตัว I'll send I'll send his letter to Jane อ่านะคะอ่าประธานเป็น she ก็ the apostrophe แล้วก็ l สองตัว She'll buy a bike next month นะคะอ่าทีนี้คลิปวิดีโอวันนี้นะคะเอ่ออ่า sorry นะคะ อันนี้ไม่ใช่คลิป อันนี้เป็นอ่าลิงก์แบบฝึกหัดเกี่ยวกับ future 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 simple แล้วก็การใช้ will นะคะ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูจะแนบลิงก์นี้ไว้อีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนจะได้เข้าไปทำแบบฝึกหัดไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะอ่ะลองเดี๋ยวลองครูคลิกเข้าไปดูแล้วก็ลองดูตัวอย่างสักข้อแล้วที่เหลือนักเรียนก็สามารถทำเองได้นะคะอ่ะไปกันเลยอ่ะดูนะคะเขาบอกว่า use the prompt and complete the mini dialogue แล้วก็ให้ตัวอย่างมา I'm hungry ฉันหิว I'm hungry ฉันหิว แล้วก็ให้โจทย์นะคะ make slash a sandwich พูดง่ายๆก็คือฉันหิว ฉันก็จะทำแซนด์วิชอ่าทีนี้เราจะแต่งประโยคนี้ให้มันสมบูรณ์แบบยังไง ประโยคเฉลยก็มาบอกว่า I'll make you a sandwich ง่ายไหมคะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างสังเกตนะคะ ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นักเรียนไปทำใส่สมุดมา เขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อย ข้อหนึ่ง A is cold แล้วก็เขียน B เขียนประโยคที่ถูกต้องได้เลยนะคะอ่ะฝากนะคะ อันนี้ฝากให้นักเรียนไปทำได้นะคะอ่ะต่อไป กลับไปหน้าจอเดิมนะคะ Answer เมื่อกี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ที่นักเรียนเห็นนะ ทีนี้ก็จะเป็น negative negative ก็คือประโยคปฏิเสธ นักเรียนสังเกตนะคะ มีตัวย่อ I won't I won't นักเรียนทราบไหมคะ won't ย่อมาจากตรงนี้นะคะ will กับ not เราเติม not เข้าไปนะคะ ตัวอย่างประโยคก็ subject ก็คือประธานนะคะ ตามด้วย won't แล้วก็คำกริยาเหมือนเดิมนะคะคำกริยาช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมทีนี้เราไปดูตัวอย่าง I won't go to school on feet. ฉันจะไม่ไปโรงเรียนด้วยการเดินเด็ดขาดอ่านะคะ She won't drink coffee in the morning. ฉันจะไม่ดื่มกาแฟนะคะต่อไปนะคะ You won't sleep before midnight. ฉันจะไม่นอนก่อนเที่ยงคืนนะคะ อันนี้ตัวอย่างง่ายๆ แล้วนักเรียนก็เข้าไปดูแบบฝึกหัดแล้วก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เมื่อกี้บอกเล่าอันนี้ปฏิเสธอ่ะเราก็ไปดูกัน ดูนะคะ ตัวอย่าง It's very expensive. โอ้ยมันแพงมาก แล้วก็เขาให้โจทย์มา I not buy it. เราก็คิดได้เลยว่าฉันจะไม่ซื้อมันเด็ดขาด ทีนี้เราจะแต่งประโยคยังไงก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ I won't buy it. ฉันจะไม่ซื้อมันดูตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ He's lazy. เขาขี้เกียจมาก แสดงว่าเขาอาจจะต้องไม่ช่วยไอ้ฉันอาจจะไม่ช่วยเขานะคะ แล้วก็สร้างประโยคนี้โดยล้อมาจากประโยคนี้ได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ทั้งหมดหกข้อนะคะสองแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เมื่อกี้ประโยคบอกเล่า แล้วก็อันนี้ประโยคปฏิเสธอ่านะคะ ทีนี้ไปดูกันอีกอ่านักเรียนคะ นอกจากใช้ will นะคะ เราสามารถใช้ going to อ่า going to ในการคาดเดาในการใช้ในกับประโยคนี้นะคะอ่าทีนี้นะคะเขาบอกว่านักเรียนฟังนะคะ เราจะใช้ verb to be แล้วก็ตามด้วย going to ในประโยคที่มีการวางแผนไว้แล้ว ส่วนประโยคที่เป็นการคาดเดาเฉยๆ เราก็จะใช้ will ปกตินะคะนี่ความต่างของ will กับ going นะคะ ถ้าเป็นประโยคที่เป็นการคาดเดาหรือไม่ได้วางแผนอะไรไว้ เราจะใช้ will นะคะ แต่ประโยคที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ฉันจะทำแล้วก็มีการคิดไว้แล้วเตรียมแผนไว้แล้ว เราจะไม่ใช้ will นะคะเราจะใช้เป็น verb to be แล้วตามด้วย going to นะคะ นี่นะคะไปดูกันยังไงอ่าดูนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า I think ฉันคิดเมื่อกี้ครูครูก็เพิ่งสอนผ่าน นักเรียนน่าจะเดาออก ฉันคิดคิดเฉยๆเป็นการคาดเดา ไม่ใช่ไม่ได้เป็นการวางแผนไว้ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้น่าจะเป็นอ่านักเรียนลองคิดนะคะ ลองคิด I think you จุดๆ win the contest tomorrow. It's so easy for you.
ง่ายนะคะข้อนี้ถ้านักเรียนจำที่ครูสอนได้เมื่อกี้ก็จะเติมถูกลองเขียนคำตอบไว้ในใจนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันต่อไปข้อที่สอง Your shoes are too old รองเท้าของคุณเก่ามาก When จุดๆ buy it เมื่อไหร่คุณจะซื้อ เมื่อไหร่คุณจะซื้อนักเรียนลองดูนะคะเก่ามากน่าจะมีการวางแผนไว้ไหมอะไรแบบนี้แล้วน่าจะเป็น will หรือ going to สังเกตด้วยนะคะถ้า going to มันจะต้องมี verb to be อยู่หน้าแน่นอนทีนี้ verb to be จะเป็นตัวไหนเราก็ต้องไปดูประธานอีกทีนี้สังเกตข้อนี้นะประธานมันมีไหมมันยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเขียนคำตอบไว้นะคะอ่าต่อไปข้อที่สาม Next month is my birthday อ่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉันอ่าเป็นวันเกิดของฉัน My friends buy some gift for me อ่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฉันมีการวางแผนไว้ไหมมีเอ่อมีเพื่อนเป็นเอ่อเติม s แสดงว่าเป็นเอกพจน์เป็นพหูพจน์คำอ่า verb to be น่าจะใช้ไหมเออยังไงเออพูดมาขนาดนี้นะคะอ่าลองลองลองคิดคำตอบไว้ในใจนะอ่าต่อไปข้อที่สี่ A บอกว่า the phone is ringing now the phone is ringing now โทรศัพท์ดังวางแผนไว้ก่อนไหมเออน่าจะใช้อะไรนะ I จุดจุดจุด answer is is mine ฉันจะตอบฉันจะไปรับมันอ่าเพราะมันเป็นของฉันคิดทีนี้น่าจะใช้อะไรต่อไป Why is it so hot in the room in this room ทำไมห้องมันร้อนอย่างนี้อยู่ดีๆก็ร้อนอ่าวางแผนไว้ไหม I จุดจุดจุด open the windows น่าจะใช้ตัวไหนนะคะทีนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเป็นเป็นแบบทดสอบอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้เฉลยเอาไปดูกันก่อนข้อหนึ่ง I think ฉันคิดเป็นการคาดเดาเฉยๆ will หรือ going to answer มาแล้วใช้ will นะคะเพราะเป็นการคิดเฉยๆอ่าต่อไปข้อที่สองอ่า will เช่นกันครูเมื่อกี้ครูก็อ่าเป็นการบอกใบ้ไปแล้วนะคะอ่าต่อไปข้อที่สามใช้ are going to เพราะวันเกิดคือต้องมีการคิดมีการวางแผนอยู่แล้วแหละว่าเออจะซื้อของขวัญให้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะต่อไปข้อที่สี่โทรศัพท์ดังวางแผนไว้ไหมอ้าวคิดตอบไม่ได้วางเพราะฉะนั้นใช้ I will นี่นะคะต่อไปข้อที่ห้าอยู่ดีๆห้องมันก็ร้อนขึ้นมาอ่าเราก็จะใช้ will หรือ are going to อันนี้คือตัวอย่างนะคะทีนี้งานของเด็กๆนะคะไปดูนะคะในคลิปอันนี้นะคะอ่ากดเข้าไปตัวอย่าง นี่นะคะ Be careful ระวังนะ you are going to fall ใช้ going นะนะคะต่อไปข้อที่หนึ่ง I think อ่ะมาง่ายแล้ววิ่งมาแล้วคำตอบวิ่งมาแล้วนะคะแล้วก็ที่เหลือสอง สาม สี่ ห้า หกลองไปคิดแล้วก็ทำดูนะคะอ่ะกลับไปหน้าเดิม เราก็จบมาทั้งหมดแล้วนะคะในเรื่องของ future simple อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะ ระหว่างการใช้ will กับการใช้ going นักเรียนไปทำไปลองทำแบบทดสอบนี้กันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย